So whatever you play, pay with Razer Gold.
สวัสดีครับ และวันนี้นะครับผมก็จะมา spoil ทางด้านของ Royal Pass M12 นะครับ ตั้งแต่ RP 1ถึง 50 เลยนะ แบบเต็มตัวพร้อมกับทางด้านของเซตเทพอันใหม่นะครับ ซึ่งเซตเทพที่ผมหมายถึงก็คือไอเซตทองนั่นแหละแบบระดับทองนะครับ ไอชุดแดงก่อนหน้านี้มันจะกลายเป็นชุดขาวแล้วนะครับ ซึ่งบอกเลยนะว่าเป็นชุดขาวที่โคตรสวยสวยมาก และยังมีทางด้านของตัวร่อนอันใหม่อีกด้วยนะครับ และเพื่อไม่เป็นการรอช้าเดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยละกัน ปุ้ยสำหรับ RP M12 นะครับ ก็เป็นดังนี้เลยนะครับ อันนี้คือของรางวัลณเลเวล1นะ ชุดกัปตัน Happy Set นะครับ พร้อมกับตัวโมซินากอนของเขานะ Crimson Flame ก่อนนะฮะ ก็ออกแนวคล้ายๆกับอวกาศนั่นแหละเนาะ ก็สวยดีสวยดี และณเลเวล5นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของกัปตัน Happy Cover หรือก็คือส่วนหัวเนาะ บอกเลยว่าน่ารักมากๆ ก็เป็นสายเกรียนแหละชุดนี้สายเกรียนแน่นอนนะครับ โดยรวมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ และณเลเวล10นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Stellar Sense Backpack กระเป๋าเนาะ ก็โอเค โอเค เฉยๆแหละเอาจริงเฉยๆแหละ และณเลเวล15 นะครับ ใน RP Free นะครับ ก็จะเป็น Emotion นะครับ Grass Victory และทางด้านของ Elite นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของ Profile Picture นะครับ และก็ตัว Stun Grenade Spacecraft ก็เก๋ดีนะ มันไม่ได้เปลี่ยน skin อย่างเดียวไง มันก็เพิ่มสีแง่งออกมา เพื่ออะไรก็ไม่ ก็มันก็ดูสวยขึ้นแหละ สวยขึ้นแหละ มันก็เหมือนจรวดนะฮะ แต่ไหนๆก็ทำอย่างนี้แล้วก็อยากให้มันแบบเปลี่ยนรูปทรงให้มันมากกว่านี้นิดนึง แต่ก็ยังโอเคอยู่ยังโอเคอยู่ และณเลเวล20 นะครับ ก็จะมีร่มชูชีฟรีนะครับ Candle Alert Parachute และฝั่ง Elite เองก็จะเป็นทางด้านของ Spacecraft Ornament หรือที่ห้อยกระเป๋านะครับณเลเวล23 นะครับ ก็จะเป็นทางด้านของหัวฟรีนะครับ และเลเวล25 ก็จะเป็นทางด้านของชุดฟรี Extreme Outlayer Set นะครับ เป็นเซตเดียวกันเนาะ ก็เหมือนแบบเซตปีนเขาอารมณ์ประมาณนั้นแหละ และณเลเวล30 นะครับสำหรับ Elite นะ จะมีทางด้านของ skin เครื่องบิน Fearland Finish และ emote ที่มาด้วยนะครับ Over Here ซึ่งเป็นมีมใน TikTok นะครับ ชื่ออะไรนะผมลืมชื่อแล้วเหมือนกันแต่เพื่อนน่าจะรู้จักแหละ ผมชอบเหมือนกัน ผมชอบมีมันกวนๆดีเลย <laughs> และณเลเวล35 นะครับสำหรับของฟรีก็จะเป็นทางด้านของ Win 94 นะครับ Cake Feast และณเลเวล40 ก็จะมีทางด้านของปืน Arc Happy Time อันนี้น่ารักมาก สาวๆ หลายๆคนน่าจะชอบนะครับ จริงๆ ผมก็ชอบแหละ ถึงแม้จะไม่ใช่สาวๆ ก็เถอะทำไมมันเหมือนหางปิกาจูเลยตรง magazine อะเพิ่งสังเกตแล้วนะมันคือสายฟ้าใช่ไหมเอ๊ะหรือมันคือปิกาจูอะเดี๋ยวนะ มันคือปิกาจูป่ะแบบเวอร์ชั่นอีกแบบหนึ่งอะไอตรงท้ายปืนนะฮะ มันจะมีตัวหน้ายิ้มอยู่อะแล้วมีหูสองหูคล้ายๆปิกาจูเลย เฮ้ยหรือมันคือปิกาจูอะหรือเปล่า มันคิดอย่างนั้นป่ะอาจจะมีแบบแรงบันดาลใจจากปิกาจูก็ได้นะ เป็นไปได้นะ แล้วนะเลเวล48 นะครับ ก็จะมีทางด้านของหัวแดงนะครับ ของ High Elf Cover หรือก็คือชุด RP 50 นั่นแหละ ไม่แน่ใจว่ามันเป็น 48 หรือ 50 มาควบคู่กันนะ อันนี้บั๊กหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ แต่อันนี้ก็คือชุด RP 50 นะ บอกเลยว่าซีซั่นนี้ออกมาได้โคตรเท่เลยนะครับ High Elf Set เป็นเอลฟ์นะ อย่างเท่ เท่มาก แต่ถามว่าจะมีใครใส่ไหม น่าจะยาก มันเหมือนกับชุดอันเนี้ยฟาโรห์ผสมกับชุดอีกาเลย อารมณ์ประมาณนั้นนะ แต่ออกแนวแบบขาวทอง เท่ดีเท่ดี
และถ้าหากว่าเพื่อนๆกำลังหาช่องทางเติมเกมสุดคุ้มอยู่ ผมก็ขอแนะนำ Razer Gold ช่องทางเติมเกมสุดคุ้มกว่า100กว่าเกม นอกเหนือจากนี้ทุกๆการเติมผ่าน Razer Gold เพื่อนๆก็จะได้รับ Razer Silver ที่สามารถเอาไปแลกรับของอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็น Gaming Gear หรือแม้กระทั่ง Gift Voucher ก็ตาม เพื่อนๆสามารถสั่งซื้อได้ที่ 7-Eleven หรือช่องทางออนไลน์อื่นๆอีกมากมาย เช่นทางเพจ Richman Shop ที่เป็น partner กับทาง Razer Gold และการเติมกับทางร้านเองก็ปลอดภัยแน่นอน เพราะทางร้านใช้เพียงแค่ UID กับชื่อตัวละครเพียงเท่านั้น และถ้าหากเพื่อนๆสนใจจริงๆ ก็สามารถสั่งซื้อได้ที่ Line @richmanshop หรือทางเว็บไซต์ richmanshop.com นะครับ
และนี่ก็คือของทั้งหมดนะครับที่จะมีอยู่ในกล่อง RP M12 นะครับซึ่งจะมีทางด้านของชุดถ้าเกิดเพื่อนๆสังเกตนะครับก็คือชุดนี้ Candle Alert Set น่าจะเป็นชุดที่เพื่อนๆจะต้องมาแลกจากการโยนทอยเหรียญกระดานนั่นแหละครับซึ่งก็น่าจะได้ยากแหละแต่ถามว่าจะมีใครเอาไหม ก็น่าจะมีมั้งแต่อาจจะไม่ใช่ผมเท่าไหร่ยังไม่โดนเท่าไหร่ไงยังไม่โดนเท่ากับชุดครั้งก่อนนี้ครั้งก่อนหน้านี้นะฮะอันนี้ก็น่าจะเป็นกระทะที่จะอยู่ข้างในกระดานนั้นด้วยนะถ้าให้ผมเดา Spacecraft Pan แต่เป็นกระทะที่สวยนะผมบอกเลยสวยมากและชุดระดับ Ultimate อันใหม่ที่ผมได้พูดถึงไปนะครับ Majestic Cavalry Cover อันนี้คือส่วนหัวนะและอันนี้ก็คือส่วนตัวของเขานะครับบอกเลยว่าโคตรเท่เท่บรรลัยเลยเท่มากโอ้โหผมว่าได้เสียตังค์อีกแล้วเนี่ยทำไมต้องมีระดับทองด้วยวะเนี่ย <laughs> แต่ชุดสวยจริงสวยจริงสวยมากและเผื่อใครอยากจะดู emote นะครับ emote ก็จะเป็นดังนี้เลยนะ ลอยลอยลอยแล้วก็ จับกลางอากาศ แล้วก็พาไปอีกมิติหนึ่งโอ้ยอย่างเท่เท่เท่จัดปีกก็ยังเท่เลยนะปีกไอชุดเนี้ยคือสวยมากนะครับและอันนี้ก็น่าจะเป็น emote ที่มาอยู่ในกล่องด้วยนะให้เราสุ่มกันนะครับถ้าให้เดา เท่เท่เท่อยู่อาจจะไม่ได้อลังมากแต่ก็ดูเท่อยู่นะครับและเผื่อใครไม่รู้นะครับรอบนี้ก็จะมีทางด้านของตัว M24 Majestic Cavalry นะครับจะเป็นปืนแดงอันใหม่กระบอกหนึ่งซึ่งมีเอฟเฟกต์มากกว่าตัว M4 นะถ้าเกิดใครสังเกตนะครับมันจะเห็นเลยว่ามันมีปีกนะครับอยู่ตรงช่วงกลางๆกระบอกนะบอกเลยว่าปีกนั้นสวยมากเป็นปีกแบบออกแนวแบบ holographic อะสวยแต่เสียดายไม่มีเอฟเฟกต์อื่นนะครับมีแค่เอฟเฟกต์ปีกแต่แค่เอฟเฟกต์ปีกถ้าเกิดว่าใช้ในเกมแล้วมันเห็นจริงอะบอกเลยว่าสวยมากนะอลังนะเพื่อนๆว้าวบอกเลยใครส่องมาเฮ้ยอะไรอะทำไมมันสวยจังวะ บอกเลยว่าว้าวว้าวว้าวมากทำไม M4 มันไม่มีเอฟเฟกต์วะไม่เข้าใจเลย แต่อันเนี้ย สวยจริงสวยจริงชอบชอบชอบ แต่ไม่ชอบไอ้ตรงปลายกระบอกที่มันเป็นกระบอกชมพู อยากให้มันเป็นสีขาวหรือทองมากกว่า แต่อันนี้ก็ถือว่าโอเคละสวยแล้วสวยแล้วสวยแล้วชอบชอบชอบ และจะมีทางด้านของร่มเมกาคิตตี้นะครับ ไม่รู้ว่าเข้ามาได้ยังไงแล้วมากับธีมนี้ได้ยังไงนะ มันคนละแนวกันเลย แต่เป็นร่มชูชีพแดงนะครับ น่ารักมากๆ แต่มันคือคนละธีมนะ และสุดท้ายแล้วนะครับก็จะมีทางด้านของ glider ตัวใหม่ หรือก็คือตัวร่อนตัวใหม่นั่นเอง Love Dove ถ้าผมอ่านถูกนะ glider สวยนะทำเป็นเล่นนะครับ สวยดี แต่ มันดูมุ้งมิ้งไปหน่อย สาวๆน่าจะชอบแหละ แต่ผมอาจจะเฉยๆหน่อย แต่ก็อยากมีนะ อยากมีไว้ จริงๆ อยากให้มันดูแบบดุกว่านี้นะ แต่ก็ไม่เป็นไรฮะ ก็ถือว่าค่อยๆเป็นค่อยๆไปกันก็ได้ แต่ชุดยังไงก็โอ้โห อย่างเท่จริง เท่จริง และตัว M24 ด้วยนะครับ และนั่นก็คือทั้งหมดของคลิปนี้นะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับสปอยในครั้งนี้ก็หวังว่าเพื่อนจะชอบกันด้วยเพราะผมรู้สึกว่าใช้ได้เลยนะสำหรับวันนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมนะครับ และเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ เย้